อดนอนนี่เฮาบ่ได้หลับบ่ได้นอนนี่เฮาไปตะล่อนตะล่อนนี่เฮาก็ฝืนธรรมชาติอยู่แล้วอย่าเอาแนวเข้าไปทำลายคันย่ำบ่กินน่ะข่อยบ่ยากน้ำเอ้ยคันย่ำส่วนโตนั่นบ่แม่นเวลาทำงานข่อยบ่ยากน้ำไผดอกแต่ข่อยก็ยากของเจ้าของพอแห้งแล้วอันนี้มากินให้ข่อยเห็นขนาดข่อยห้ามอยู่ บัดคันหัวหน้าไล่ออกเครียดเด้ไปเว้าให้หัวหน้าไปทั่วเด้หาลังคนน่ะ แม่นบ่จะว่า
จักแล้ว อันนี้บ่ฮู้จักนั่นแหละเพราะว่าอีหลาบ่ได้
เอาเจ้าสิมาจักหยังคันจักคันเบ้าบ่เข้าใจข่อยมาเว้าน้ำข่อยเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้
ข่อยเข้าใจอยู่แต่ว่าข่อยบ่ได้กินเหล้าข่อยเลยบ่ฮู้จักว่ามันมันใจมันเป็นจังไดเพราะว่าข่อยบ่ได้กินเหล้าข่อยมันเป็นซื่อๆอยู่
โอ้ยย่ำกินแม่นบ่ย่ำกินเนี่ยมันสิว่าเจ้าของเป็นซูเปอร์แมนพุ่นตัว
เออ บ่ข่อยบ่เคยกินเหล้า
เออเก่งหลาย
ข่อยบ่เคยกินเหล้าข่อยเลยบ่ฮู้
เก่งหลายบ่ย่านไผบ่มีผู้ใดเฮ็ดหยังผู้ใดไล่ออกกูก็บ่งึดขันยามมันเมาอ่ะ
บ่
ขันยามหัวหน้าเอิ้นมาด่าว่าซั่นหมูบอยู่คือจังหยังนี่ตัว
บ่
มันสร้างบ่คิดมือมันอยากมามือแรกตะหมอบตอบขาเข้ามาเถอะ เว้าเลี้ยงเสียดายค่าแห้งข่อยบ่เสียดายดอกสี่ห้าร้อยจ่ายค่าโตนี่ข่อยเสียดายเบาะรถข่อยเสียดายแป้นเวทีข่อยให้มันขึ้นกาย ข่อยเสียดายเข่าข่อย
เสียดายความรู้สึก
เสียดายความรู้สึกว่ามันมาอังมาหนักวงข่อยข่อยบอกแล้วว่าข่อยบ่อยากได้คนจังซี่มันก็รับปากแล้วว่ามันสิบ่เฮ็ดจังซี่แต่ว่ามันมาอยู่แล้วมันคือเฮ็ด
อีหลาก็คือน้ำอายเนาะเพราะว่าอีหลาบ่ได้กินเหล้าก็เลยบ่ฮู้จักว่ามันเป็นจังไดจังไดก็ซื่อๆอยู่ก็เลยเลยมาถามว่าเป็นหยังคือหน้าบูดก็สิยิ้มมามื้อแรก
เออก็ดีแล้วล่ะถามก็ได้ใครก็บ่ถามอยู่
เป็นว่าบ่
ข่อยจะเม่นข่อยเปิดข่อยเบี้ยข่อยเปิดข่อยอิ่มคัก บัดคันเคฟคันป่วยมาเนี่ยอันโพสใน เฟซบุ๊ก ว่าสั่น โพสใน เฟซบุ๊ก ว่า ทำงานหนักฝุ่นเยอะไม่มีเวลาพักผ่อนเดินสายตลอดไม่มีวันหยุดเลย มันสิไม่เกี่ยวอย่างกันกับอาชีพมันมาโทษแต่อาชีพนี่แล้ว
อ๋อ
เอ่อเฮ็ดงานบ่ได้คันถือหักเงินจังซี่ก็เครียดมันจะมาเครียดพอเครียดแม่มันอย่างมันบ่เบิ่งเจ้าของบ่จัดการเจ้าของอ่ะ
เพื่อ ผู้ลางคนก็สิว่ากินเหล้ากินเหล้าเมาคักๆแล้วแล้วเฮ็ดงานบ่ได้ดิ้นหากแก่ขาดเดือนใจสิขาดก็บ่เอาไปหมอ
คันหาละมือมันกินมันผิดกันพร้อมนี้ปีกันไม่ยากหัวหน้าได้บัดนี้คันหัวหน้าบ่ไปเบิ่งก็สิว่าหัวหน้าบ่ปล่อยอ่าหัวหน้าปล่อยปละละเลยคันบ่เอามาเว้าแม่นบ่ แทนที่มันสิเกรงใจเฮานี่หัวหน้าอยากอายเพิ่นแหน่นี่ให้เพิ่นไปยากนำมันอื่นซะบ่แม่นมาคั่วขี้คั่วเหี่ยวอยู่กับจังซี่ แม่นบ่ซั่น
ก็แม่น
เอออ้าวถือกันอยู่ซั่นคันเจ้าเว้าจังซี่
แม่นอยู่ เว้ามาแต่มันแม่น
เออ
บ่แม่นบ่ได้กินเหล้าก็ก็คิดได้อยู่ว่าแม่น
เออมันแม่นบ่ซั่นเอาเก่งคืออยากอายข่อยบ่นักสิกระเดียมบ่มาเฮ็ดจังซี่ใส่ข่อย
อันคันบ่มาสิบ่มายืนนี่ไปอยู่หม้องอื่นก็สิคือเก่าเดะนี่นี่แต่
บอกมันไปอยู่เฮียนมันผุนมันต้องไปอยู่ไปมันเป็นภาระคณะอื่นกัน
แม่นคณะอื่นสิลำบาก
ไปอยู่ไสเขาก็มีกฎกติกาเหมือนละวงใดก็ได้คือมันมีหัวหน้าคณะใดอยากได้บ่คันคนขี่เราข่อยแก่ไปส่งเลยข่อยเหมารถไปส่งเลย
เว้ยคันเป็นจั่งซั้นแม่นไปเผาวัดคือวัดบ้านข้อยข้อยก็บ่ให้เผาเดะ
เป็นอย่าง
ข้อยซัง
จะเป็นเจ้าของเม่นติ
บ่ข้อยเปิดใจข้อยย้านมันไปเกิดอยู่บ้านข้อย คันลักษณะนั้นตายก็ไปเผาทางอื่น
โอ้วางสันติโอ้
อย่าไปเผาบ้านข่อยข่อยบ่ให้เผา
บัดใดแท้กันคนไปเผาอยู่ไสมันเกิดอยู่หันติ
แม่นไปเกิดอยู่หัน
ห่วย
เห็นบ่พี่หลอกสวดสวดอยู่ดอนป้า
ที่
ก็ไปเผาอยู่เมรุ
เออ
อืม
ไปเกิดอยู่หัน
ไปเกิดอยู่หันแต่มันก็บ่ได้เกิดดอกเนาะ
ผีขี้เหล้าบ่พ่อ ผีขี้เหล้าบ่พ่อคือจั่งใด
ผีขี้เหล้าแหม